บ้าน คือปัจจัยสี่ ที่สำคัญอย่างหนึ่ง ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ แม้ นกน้อยยังสร้างรวงรังเพื่ออยู่อาศัย สอบต.ประนอม และคุณสำรวยโพสุวรรณเจ้าภาพ คุณสำรวยโพสุวรรณ เป็นบุตรของคุณพ่อเจริญ และคุณแม่ละม่อมโพสุวรรณ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ชำนาญการโรงพยาบาลด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี
บัวงามชูดอก
ประนอมหรือกาวาวโพสุวรรณ เป็นบุตรของคุณแม่แฉลงและคุณพ่อกังวลเกตประทุม
พยม
ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในเขตตำบลกระเสียว ให้ทำหน้าที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเสียว
หลบดวง
ปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำสตรีของชุมชนอย่างเข้มแข็ง และตั้งใจ จนประสบความสำเร็จเป็นผู้นำสตรีในดวงใจของประชาชน
อ่อนถูกต้อนถูกตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองยำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่
สมรสกับคุณสำรวยโพสุวรรณ ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข กับครอบครัว โดยประกอบอาชีพเกษตรกรรม พลิกฟื้นพื้นดิน สร้างอนาคต สร้างครอบครัว จนเป็นปึกแผ่นมั่นคงถึงปัจจุบัน
ตบยุง ร้องเพลง
มีนางฟ้าน้อยๆ เป็นสมาชิกของครอบครัว หนึ่งคน ชื่อน้องศิวพร หรือน้องแก้วโพสุวรรณ เป็นแก้วตาของพ่อและดวงใจของแม่ ปัจจุบันน้องแก้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนส เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง
ไปไปไปเราแบกคันไถแล้วออกไปเป็นกลุ่มพวกเราชาวนาสาวหนุ่มเกาะกลุ่มเกี่ยวก้อยกันไป เมื่อที่ว่าฟ้าสางมองทางท้องทุ่งรวงทองนกกาเราร้องแสงทองจะพ้นทิวภัยอาชีพเราคือทำไรนาเป็นวิชาหากินเลี้ยงกาย จอนจอนจอนแล้วพอตื่นจากนอนก็ทำนาทำไร ฟังเพลงร้องเพลงกันไปสุขใจในจังหวะกลองยาวหนุ่มๆทำไรนา สาวมาช่วยหาบช่วยคน ก็เรามันจน จนจังฟังเพลงหายเศร้าทานติเตอร์ตั้งบนคันนาเฮฮาในพวกหมู่เฮา ยามเย็นเย็นและตะวันเริ่มเบนจะลับทิวข้าวเลิกงานช่วยกันส่งข่าวหนุ่มสาวกลับสู่เคหา แบกไถจูงควายสะพายเครื่องรับกลับเรือเปิดเพลง
ยังไม่ทันร้อนดีเลย
มองมองเมียงและได้แต่ฟังเสียงและฝูงนกในป่าค่ำลงกินข้าวกินปลาได้เวลาพักผ่อน
แม่วันนี้แจกอะไรดีใจไหม
โอ้กับข้าวเยอะแยะผัดไปอาบน้ำก่อน <laughs> ไปอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวมากินข้าว
ไว้แน่วแน่นเสียงเพลงร้องดังก้องมาไกลนั่นแหละสดใสและขวัญใจแฟนแฟน ยามเย็นเย็นและตะวันเริ่มเบนจะลับทิวข้าวเลิกงานช่วยกันส่งข่าวหนุ่มสาวกลับสู่เคหา แบกไถจูงควายสะพายเครื่องรับกลับเรือนเปิดเพลงคอยเตือนให้ควันเรือนอยู่คู่ข้าวกล้าใครจะล่อด้วยเงินด้วยทองนวลน้องอย่าได้ลืมนะ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน
อ้าวกำลังกินข้าวไปเลย แม่มากินข้าวด้วยกัน
สวัสดีครับ
กินข้าว กินข้าว อร่อยเนี่ยกับข้าววันเนี้ย เยอะเลย
แม่หลังคาเรามันรั่วน่ากลัวเราต้องสร้างใหม่กันแล้วมั้ง
สร้างก็ดีเหมือนกันแต่ลูกเต้านอนเปียกหมดเลยเนี่ยฝนตกทิ้งก็ แค่ต้องทำใหม่จริง แตกเยอะ
ฟ้าคลิบทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรีสมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือลือไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น ซบกายลงจูบดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปถึงบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอ
ขอบคุณพ่อแม่มากที่ยอมเหนื่อยเพื่อหนู หนูก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็รักพ่อแม่มากค่ะ
อืม อืม อืม